กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของซองดูฮีนักบุญทุนบั้งไฟให้ไม่ใช่นับยอกยอกเน็ตไอดอลใจบุญกันเพื่อนสำหรับซองดูฮีนะครับเขาเป็นเน็ตไอดอลชาวอีสานบ้านเฮากันเพื่อนบ้านเขาอยู่ศรีสะเกษก่อนหน้านั้นเขาทำคลิปทะลึ่งตึงตังกันเพื่อนด้วยคำพูดคำจาของเขา ตรงนี้เองก็เลยทำให้เขาโด่งดังกันเพื่อนเขามักจะปิดท้ายคลิปด้วยวลีเด็ดว่าแก้วตรงนี้เองเป็นสไตล์ของเขา ผู้คนมากมายก็ไปติดตามเขากันเพื่อนจนกลายเป็นคนเด่นคนดังมีรายได้จากการทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นทางเพจทางช่อง YouTube ตรงนี้มีคนติดตามเขามากมายหลายล้านคนกันเพื่อน วันดีคืนดีตัวของซองดูฮีนะครับก็เข้าไปช่วยเหลือนะพี่ๆทหารอยู่ตามตะเข็บชายแดน จังหวะนี้เองเขาก็เปิดเรี่ยรายกันเพื่อนมีการบริจาคเงินให้กับซองดูฮีมากมายหลายบาทกันเพื่อนเป็นหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว หลายคนก็เข้าไปท้วงติงกันเพื่อนบอกทำแบบนี้ไม่ถูก การกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายกันเพื่อนต้องไปตั้งเป็นมูลนิธิ จังหวะนี้เองตัวของซองดูฮีก็เลยไปเปิดมูลนิธิชื่อว่ามูลนิธิสุกลกันเพื่อนเป็นชื่อจริงของเขา ตั้งในนามของเขากันเพื่อนปรากฏว่ามีการเรี่ยไรเงินได้จำนวนหนึ่งประมาณ ห้าแสนบาท ชาวบ้านร้านตลาดหวังดีบอกว่าให้เอาไปเปิดเป็นมูลนิธิก็แล้วกันมันจะได้ถูกต้องตามกฎหมายกันเพื่อน หลังจากเขาได้รับเงินก้อนนี้ไปก็เงียบหายมิดจีรีกันเพื่อน วันดีคืนดีก็เกิดเหตุการณ์กันเพื่อนมีการตรวจสอบมูลนิธิของคุณกันจอมพลัง ปรากฏว่ามูลนิธิของคุณกันจอมพลังไม่ใช่ของคุณกันจอมพลังกันเพื่อนคุณกันจอมพลังเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ชาวเน็ตหลายคนก็เลยสงสัยถึงมูลนิธิของซองดูฮีด้วยเช่นเดียวกันกันเพื่อนว่าก่อนหน้านั้นที่เขาเคยเรี่ยไรเงินไปเปิดมูลนิธิเขาเปิดหรือยังกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดคำตอบที่ได้ก็คือซองดูฮีไม่มีอยู่จริงกันเพื่อน เอาไอชิบหายเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน เอาเงินไปหลายแสนแต่ไม่ไปเปิดมูลนิธิกันเพื่อน แถมมีการมาเปิดเผยข้อมูลในเชิงลึกจากผู้ที่ไม่หวังดีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าซองดูฮีติดพนันบั้งไฟอย่างหนักกันเพื่อน เขาเป็นหนี้อยู่หลายแสนกันเพื่อน ชาวเน็ตชาวบ้านร้านตลาดก็เลยสงสัยว่าเงินที่บริจาคไปซองดูฮีเอาไปใช้หนี้บั้งไฟหรือเปล่ากันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวความมีลุงตุงนางของซองดูฮีนักบุญทุนชาวบ้านเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวของซองดูฮีกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับซองดูฮีกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อน ชื่อจริงๆเขาก็คือนายสุกลกันเพื่อนนามสกุลเครือเศรษฐ์อายุณปัจจุบันนี้ สามสิบ ปีกันเพื่อน ตัวของซองดูฮีก็เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษกันเพื่อนคนอีสานบ้านเฮาศรีสะเกษกันเองกันเพื่อน ย้อนกลับไปในวัยเด็กตัวของซองดูฮีเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจนเขาก็เลยตัดสินใจบวชเรียนกันเพื่อน เป็นคนใฝ่ดีตั้งแต่เด็กกันเพื่อน หลังจากเขาบวชเรียนเสร็จตรงนี้เองนะครับอายุ ยี่สิบ ปีเขาก็ไปเป็นทหาร หลังจากปลดทหารมาเขาก็เลยหนีไปอยู่อังกฤษให้ไม่ใช่นะหนีไปอยู่เกาหลีกันเพื่อน ไปเป็นผีน้อยสงันกันเพื่อน วันดีคืนดีผ่านไปสองปีปรากฏว่าทางการเกาหลีจับได้กันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยส่งเขากลับมายังสนามบินสุวรรณภูมิกลับมาที่สนามบินหนองงูเห่า กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยกันเพื่อน ถูกจับส่งตัวกลับมากันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ไปทำงานโรงงานกันเพื่อน มีการขับแท็กซี่รับจ้างทั่วๆไปกันเพื่อน ในจังหวะนี้เองตัวของซองดูฮีก็จับพลัดจับผลูกันเพื่อน เริ่มทำคลิปในแนวทะลึ่งตึงตังกันเพื่อนออกแนว สิบแปด บวก ด้วยคำพูดด้วยลีลาของเขากันเพื่อนก็เลยมีคนเข้าไปติดตามเขา เขามักจะลงท้ายวลีเด็ดๆว่าแก้วลักษณะเป็นแบบนั้นไป นี่คือวลีเด็ดของเขากันเพื่อน บางทีก็ไปถ่ายกับน้องนางหางเครื่อง มีการเอามืออังๆเอาลิ้นแตะๆลักษณะแบบนี้คนมักหลายกันเพื่อน ออกแนวรามกออกแนว สิบแปด บวกนิดนึงกันเพื่อน ผู้คนก็เลยไปติดตามเขา เขาก็เลยกลายเป็นคนดังขึ้นมาเรื่อยๆ พอตัวของซองดูฮีเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีรายได้จากการทำคลิปเขาก็เลยผันตัวเองเป็นเจ้าของกิจการรถแห่ ชื่อว่ารถแห่ซองดูฮีกันเพื่อน แฟนคลับมากมายให้การสนับสนุนเขากันเพื่อน ฐานะของเขาก็ร่ำรวยมาเรื่อยๆ ตัวของซองดูฮีก่อนหน้านั้นเขามีเมียหนึ่งคนกันเพื่อนมีลูกสองคน เมียของซองดูฮีชื่อว่าน้องน้ำกันเพื่อนอยู่กินกันมาหลายปีดีดัก จนกระทั่งไม่นานมานี้เขาได้มีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนหนึ่งกันเพื่อนเป็นน้องนางหางเครื่อง ชื่อว่าน้องหยงกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ สี่ร้อยซีซีเซ็กซี่กันเลยทีเดียวกันเพื่อน ตัวของซองดูฮีไปกงตึงๆกันเพื่อนกับน้องหยงกันเลยทีเดียว เมียเขาจับได้กันเพื่อนถึงกับน้ำตารังลินกันเพื่อนร้องไห้อาซิอาซิอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีไม่คิดว่าซองดูฮีจะนอกใจกันเพื่อน พอมีเงินซองดูฮีก็เปลี่ยนไปกันเพื่อนไปโก่งตึงๆกับน้องนางหางเครื่อง สุดท้ายท้ายสุดซองดูฮีก็เลือกน้องนางหางเครื่องที่ชื่อว่าน้องหยงเอามาเป็นเมีย เลิกลากับเมียที่เก่าที่แก่เลิกลากับเมียที่แต่งงานกันมานานกันเพื่อน ผู้คนก็ประนามเขาในระดับหนึ่งกันเพื่อนบอกไอ้ซองไอ้ทรยศเมียกันเพื่อน หลายคนก็ไปด่าเขาชีวิตของเขาก็เริ่มหักเหลงมาเรื่อยๆกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นรุ่งเรืองตอนหลังลุ่งลิงกันเพื่อนไม่ค่อยมีคนให้ค่าไม่ค่อยมีคนสนใจเขา งานการของเขาก็ไม่ค่อยมีกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดเขาก็เลยขายรถแห่กันเพื่อนรถหงรถแห่ไม่มีมันอีกแล้วกันเพื่อน ตัวของซองดูฮีชีวิตตกต่ำอยู่พอสมควรในช่วงหลังๆกันเพื่อน มีหนำซ้ำตัวของซองดูฮียังไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับการพนันบั้งไฟกันเพื่อน เขาชอบไปเล่นบั้งไฟตามหมู่บ้านต่างๆ เป็นหนี้เป็นสินมากมายกันเพื่อน บางคนบอกว่าเขาเป็นหนี้หลักล้าน บางคนบอกว่าเขาเป็นหนี้หลักแสนกันเลยทีเดียวกันเพื่อน นี่ก็คือประวัติบางๆของซองดูฮีกันเพื่อน ทีนี้เรามาพูดถึงมุมคุณงามความดีของซองดูฮีที่กลายเป็นที่พูดถึงที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นที่สงสัยอยู่ณขณะนี้ มันมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่สมัยโควิดกันเพื่อน ตอนนั้นเองซองดูฮีกันเพื่อนเขาตัดสินใจใช้รถตู้ของเขากันเพื่อน แปรสภาพเป็นรถพยาบาลกันเพื่อนรับส่งผู้คนที่ติดโควิดกันเพื่อน หลายคนก็ชื่นชมเขากันเพื่อน ก่อนหน้านั้นเขาเจอมรสุมลูกใหญ่หลังจากเลิกลากับเมีย พอเขามาทำดอกนี้ก็ได้กระแสกลับมาอยู่นิดหนึ่งกันเพื่อน ตัวของซองดูฮีถือว่าทำดีมากกันเพื่อนในดอกนั้นผู้คนนิยมเขาผู้คนศรัทธาเขา บอกว่าเขาคือคนจริงกระทิงแดงสองขวดกันเปื้อน จังหวะนี้เองหลังจากช่วยเหลือผู้คนจากโควิดตรงนี้เองเขาก็ยังคงทำคลิปต่อกันเปื้อนเนื่องจากว่ากระแสของเขาไม่ค่อยดีแล้วเขาก็เลยอาศัยเกาะคนดังกันเปื้อนไม่ว่าจะเป็นนายอั๋นกาฬสินธุ์ไม่ว่าจะเป็นจอนนี่มือปราบหรือแม้แต่มหาสมปองตรงนี้เองเขาก็เคยไปทำคลิปด้วยกันเปื้อนผู้คนในโลกโซเชียลก็เลยให้ฉายาเขาที่ไหนมีแสงที่นั่นมีซองกันเปื้อนตัวของซองตอนหลังๆมักจะเกาะคนดังทำคลิปกันเปื้อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตรงนี้ก็ไม่ว่ากันกันเปื้อนหากินใครมันตรงนี้ทางใครทางมันตัวของซองเขาทำแบบนี้เขาก็เลยได้ฉายาที่ไหนมีแสงที่นั่นมีซองกันเปื้อนสุดท้ายได้สุดตัวของซองก็ต้องเจอมรสุมลูกใหญ่อีกหนึ่งครั้งกันเปื้อนกับคำถามของชาวเน็ตกับคำถามของชาวบ้านร้านตลาดว่าตัวของซองอมเงินบริจาคหรือไม่กันเปื้อนเหตุการณ์นี้มันย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วตัวของซองเขาลงไปในพื้นที่สงครามกันเปื้อนเกิดภาวะสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาตัวของซองเขาอาสาตัวเองเป็นสะพานบุญกันเปื้อนรวบรวมเงินจากเน็ตไอดอลรวบรวมเงินจากคนรู้จักไปลงในพื้นที่สงครามไปช่วยเหลือพี่ๆทหารกันเปื้อนตอนแรกๆมันก็ไม่มีปัญหากันเปื้อนเขาทำแค่ข้าวกล่องแจกเท่านั้นโดยการไปซื้อของมาแล้วให้เมียเขาทำข้าวกล่องกันเปื้อนจังหวะนี้เองเขาก็ทำไปเรื่อยๆกันเปื้อนทีนี้มันมีอยู่ดอกหนึ่งกันเปื้อนตัวของซองขอรับบริจาคเพื่อเอาไปซื้อเสื้อเกราะให้กับพี่ๆทหารกันเปื้อนชาวบ้านร้านตลาดเห็นว่ามันสำคัญกันเปื้อนซองมาบอกว่าทหารไม่มีเสื้อเกราะชาวบ้านร้านตลาดก็เลยร่วมบริจาคเป็นการใหญ่กันเปื้อนได้เงินไปประมาณล้านกว่าบาทหลังจากนั้นซองก็ไปซื้อเสื้อเกราะประมาณสองร้อยตัวในมูลค่าหนึ่งล้านบาทกันเปื้อนตรงนี้เองก็ไปให้พี่ทหารกันเปื้อนจังหวะนี้เองซองดันทำคลิปกันเปื้อนบอกว่าเสื้อเกราะตรงนี้ป้องกันกระสุนได้แค่เก้ามมกันเปื้อนส่วน เอ็ม สิบหก ส่วนปืนอาก้าตรงนี้ป้องกันไม่ได้แถมมีชาวบ้านร้านตลาดบางคนให้ข้อมูลกันเปื้อนว่าเสื้อเกราะที่ซองดูฮีซื้อตรงนี้มันแพงเกินจริงกันเปื้อนปกติเขาซื้อกันตัวละ สองถึงสาม พันซองดูฮีซื้อตัวละ ห้าพัน ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเปื้อนในจังหวะนี้เองก็มีคนปรารถนาดีกับซองดูฮีกันเปื้อนบอกถ้าอยากรับบริจาคจริงๆต้องไปเปิดมูลนิธิกันเปื้อนตัวของซองดูฮีก็เลยคิดแผนออกบอกแผนถูกกันเปื้อนรวบรวมเงินอีกหนึ่งครั้งกันเปื้อนประกาศลงในโลกโซเชียลประกาศออกเฟซบุ๊กกันเปื้อนว่าตัวเขาเองมีความตั้งใจที่จะตั้งมูลนิธิชื่อว่ามูลนิธิสุกลกันเปื้อนใช้ชื่อจริงในการตั้งมูลนิธิจังหวะนี้เองเขาก็เลยขอเรียรายเงินบริจาคอีกหนึ่งรอบกันเปื้อนเพื่อเอาไปตั้งมูลนิธิหลายคนก็เห็นดีเห็นงามก็เลยบริจาคให้เขาเป็นการใหญ่กันเปื้อนรวบรวมเงินไปได้ประมาณ ห้าแสน บาทกันเปื้อนจังหวะนี้ตัวของซองก็เงียบหายไปเฉยๆพร้อมกับเงิน ห้าแสน บาทกันเปื้อนไม่มีการรายงานความคืบหน้าของการตั้งมูลนิธิกันเปื้อนปรากฏว่าวันดีคืนดีกันเปื้อนก็มีผู้คนไม่หวังดีกันเปื้อนตรงนี้จะบอกแบบนี้ก็ได้นำข้อมูลที่ไม่ควรเปิดเผยนำมาเปิดเผยกันเปื้อนนั่นก็คือพฤติกรรมของซองกันเปื้อนก่อนหน้านั้นตัวของซองเขาติดบั้งไฟกันเปื้อนเขาเล่นบั้งไฟตามหมู่บ้านต่างๆเป็นหนี้เป็นสินหลายแสนบาทกันเปื้อนมีการนำแชทที่ตัวของซองดูฮีถูกทวงค่าบั้งไฟมาเปิดเผยกันเปื้อนผู้คนที่บริจาคเงินไปตรงนี้เขาก็เริ่มเอะใจกันเปื้อนไอชิมหายบริจาคเงินไปให้ไปตั้งมูลนิธิหรือว่ามันเอาไปใช้หนี้บั้งไฟกันเปื้อน คำตอบยังไม่ได้กันเปื้อนตัวของซองมิตรจิลีกันเปื้อนวันดีคืนดีปรากฏว่ามูลนิธิของคุณกันจอมพลังเงินเปื้อนที่ลงไปในพื้นที่ภัยสงครามเช่นเดียวกันถูกตรวจสอบตอนแรกเองชาวบ้านร้านตลาดคิดว่ามูลนิธินี้เป็นของคุณกันจอมพลังแต่มันไม่ใช่คุณกันจอมพลังเป็นเพียงพรีเซนเตอร์เฉยๆกันเปื้อนมูลนิธิเป็นของน้องนางหางเครื่องเป็นของคนสนิทของคุณกันจอมพลังกันเปื้อนพอมีการแฉเรื่องราวของคุณกันจอมพลังปรากฏว่ามันไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับซองดูฮีเนื่องจากว่าซองดูฮีเองก็ถูกเคลือบแคลงสงสัยเช่นเดียวกันกันเปื้อนหลายคนก็เลยตั้งคำถามให้ตัวของซองดูฮีออกมาชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับเงินที่บริจาคไปตั้งมูลนิธิกันเปื้อนปรากฏว่ามีการตรวจสอบกันเปื้อนสุดท้ายท้ายสุดก็เลยรู้ความจริงว่ามูลนิธิของซองดูฮีไม่มีอยู่จริงกันเปื้อนมีการตรวจสอบแล้วว่ามูลนิธิของซองดูฮีไม่ได้จัดตั้งแต่ประการใดในจังหวะนี้เองตัวของซองดูฮีอดรนทนไม่ไหวกันเปื้อนก็เลยออกมาชี้แจงแถลงไขว่ามูลนิธิของเขาอยู่ระหว่างการจัดตั้งกันเปื้อนไอจิ๊บหาย สองสาม เดือนผ่านไปมูลนิธิยังไม่ตั้งส่วนเงินที่บริจาคไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหายไปไหนกันเปื้อนณขณะนี้เองตัวของซองดูฮีมิตรจิลีเหมือนเดิมกันเปื้อนตอนหลังๆมาเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลแล้วกันเปื้อนเขาบอกว่ามีคนไปก่อกวนเขาเขาบอกว่าตั้งคำถามกับเขามากเกินไปเขาก็เลยเก็บตัวเงียบกันเปื้อนตอนนี้เองผู้คนที่เคลือบแคลงสงสัยในตัวของซองดูฮีก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรมากมายจากซองดูฮีตัวของซองดูฮีบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาแถลงข่าวอีกทีหลังจากตั้งมูลนิธิเสร็จกันเปื้อนนี่ก็คือคำชี้แจงล่าสุดจากซองดูฮีกันเปื้อนเงินบริจาคตรงนี้อยู่หรือไม่ผมไม่แน่ใจหรือเอาไปใช้หนี้บั้งไฟแล้วอันนี้ผมไม่รู้กันเปื้อนสุดท้ายที่สุดเราก็ยังไม่รู้ว่าซองดูฮียักยอกเงินบริจาคหรือไม่กันเปื้อนเพราะเขาเองก็ยังไม่ออกมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นต่างๆยังไม่ออกมาแจกแจงรายละเอียดกันเปื้อนต้องติดตามตอนต่อไปอย่างเดียวกันเปื้อนรอว่าซองดูฮีจะเอาสลิปมาโชว์เมื่อไหร่รอว่าซองดูฮีจะออกมาชี้แจงเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือคำตอบที่ปลายอุโมงค์กันเปื้อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของซองดูฮีกันเปื้อนนักบุญทุนชาวบ้านกันเปื้อนส่วนที่เขาทำดีเราก็ต้องสรรเสริญเยินยอส่วนที่ชาวบ้านร้านตลาดสงสัยตรงนี้เองเขาก็ต้องออกมาชี้แจงแถลงไขแก้วเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม